สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วง ค่ำๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ำนิดนึงนะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะที่เป็นมีดครัวมีดการเกษตรนะคะ ก็ใช้ในไร่ในสวน แล้วก็มีดทำครัวมาด้วยเนาะวันนี้มีทั้งตลับลูกปืนนะคะ แล้วก็เหล็กรางรถไฟค่ะ แล้วก็เหล็กแหนมนะคะ ก็มีมาทั้งหมดสิบสองเล่มนะคะ เป็นมีดเล่มเล็กๆนะไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับพกพาติดตัวติดกระเป๋านะคะ ก็เป็นเล่มกระทัดรัดค่ะ แล้วก็ยังเป็นมีดใช้งานในในไร่ในสวนด้วยเนาะเอ่อ ตลับลูกปืนเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่ตลับลูกปืนไปนะ ตลับลูกปืนมีทั้งหมดหกเล่มนะคะ แล้วก็มีเหล็กรางมาสามเล่มเนาะแล้วก็เหล็กแหนบสามเล่มนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันนะคะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะเนี่ย เกือบเกือบห้าโมงนะคะแม่ค้ามาเจอกันเนาะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกเลยแล้วกันค่ะ วันนี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัสเนาะใช่ไหมแม่ค้าก็จำวันไม่ค่อยถูกนะจำวันแบบ <laughs> เดี๋ยว พูดวันผิด เดี๋ยววันถูก แม่ค้าจำวันไม่ค่อยถูกนะทุกวันนี้เนาะอ่าเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มแรกนะคะ เล่มที่หนึ่งเขาจะเป็นมีดเขาเรียกเขาเรียกว่ามีดอะไรอ่ะมีดเล่มเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ คล้ายๆ กับบังตอเล็กเนาะ ก็เขาจะเป็นมีดที่สำหรับหั่นแล่ซอยได้นะคะ เป็นทรงออกบังตอเล็กแบบนี้ค่ะ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะ เป็นเหล็กแบริ่งนะคะ กว้าง สองจุดสอง ค่ะ ยาว ห้าจุดหก สัน สี่จุดห้า มิล เล่มนี้น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัม ด้ามจับ เจ็ด นิ้วนะคะ หก นิ้วไหมเจ็ด นิ้ว ด้ามจับประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้เป็นแบริ่งเยอรมันนะ เป็นมีดคล้ายๆกับ มีดหั่นผัก มีดหั่นแบบหั่นหมูนะคะ เล่มเล็กๆนะคะ ห้าจุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้เนาะ มีเล่มนี้เล่มเดียว คมมากเลยค่ะ เล่มนี้นะ นะคะราคาเล่มนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับเล่มที่หนึ่งนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ เล่มนี้เล่มเล็กมาก แล้วก็ มีแค่เล่มเดียวนะ เล่มนี้ค่ะแบริ่งเยอรมันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่สองเล่มที่สองจะเป็นทรงนี้นะคะ เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ คล้ายๆกับทรงเหน็บแบบนี้เนาะ กว้างสองนิ้วยาวเก้านิ้วสันห้ามีน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัม ด้ามจับหกนิ้วครึ่ง เป็นเหล็กแบริ่งนะคะ เล่มนี้แม่ค้าให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่ง สอง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ทุกสอง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเหล็กแบริ่งนะคะ ต่อไปเล่มที่สามสี่ห้าหกเขาจะเป็นมีดเหน็บ สามสี่ห้าหกนะคะ เป็นมีดเหน็บค่ะ เล่มนี้กว้าง สองจุดสอง ยาว เก้าจุดสี่ สัน เจ็ดจุดห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ด้ามจับ หก นิ้วครึ่ง เล่มที่สามนะคะแม่ค้าราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ บางเล่มเขาก็จะเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วนะคะที่ยังติดไม่หมดเนาะบางเล่มก็เป็นเล่มใหม่นะคะ ความคมเนี่ยก่อนส่งเดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างเขาเช็คคมให้อีกทีนะเพราะว่าคมเนี่ยเอ่อช่างเขาไม่อยู่นะคะตอนนี้ <laughs> ช่างไม่อยู่นะไม่มีใครเช็คคมให้แม่ค้านะคะก็อาจจะคมไม่มากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวก่อนส่งแม่ค้าเช็คคมหวานเจี๊ยบให้อีกทีนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องคมนะคะเพราะว่ามีดของแม่ค้าทุกเล่มคมจัดแน่นอนค่ะเพราะว่าเราใช้สำหรับในครัวนะคะก็ต้องมีความคมมากๆเนาะเวลาหั่นแล่ซอยแบบนี้จะได้ไม่สะดุดนะคะเล่มที่ห้านะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปเล่มโอ้ยเล่มที่สามสิ <laughs> ต่อไปเล่มที่สี่เล่มนี้ออกทรงโบวี่นิดนึงนะคะปลายเฉียงเฉียงหัวตัดๆแบบนี้นะเล่มเนี้ยกว้าง สองจุดหนึ่ง ยาวแปดจุด ยาวแปดหรือยาวเก้ายาว เก้าจุดห้า นะคะสันแปดมีน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะให้ราคาเบาๆกลางเดือนเนาะเล่มละห้าร้อยบาทนะคะสำหรับเหล็กแบริ่งแบบนี้นะ เพราะปกติแม่ค้าขายอยู่ที่เล่มละหกร้อยบาทนะคะก็เขาเป็นเล่มที่เคยลงคลิปมาแล้วนะแม่ค้าก็จะลดราคาให้ทุกเล่มนะคะเล่มที่สี่ค่ะเล่มที่สี่ห้าร้อยบาทค่ะ เล่มที่ห้าเล่มนี้นะคะกว้าง สองจุดหนึ่ง ค่ะเห็นไหมเห็นพลาดไหมเพราะว่าแม่ค้านั่งหันแสงมันส่องอะเนาะ กว้าง สองจุดหนึ่ง ยาวสิบนิ้วสันโคนหกมิลสี่ร้อยห้าสิบกรัมเล่มนี้นะคะไม่หนักมากนะสำหรับสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะพกพาง่ายค่ะ เมื่อกี้ห้าร้อยห้าสิบกรัมเนาะห้าร้อยกรัมแบบนี้เนาะ เล่มนี้สี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ความคมอาจจะคมไม่จัดมากนะเพราะว่าช่างไม่อยู่นะคะ <laughs> ช่างไปธุระเนาะก็เดี๋ยวก่อนส่งให้เช็คคมอีกทีนะคะเอาหวานๆเลยนะ ต่อไปเล่มที่หกค่ะเหน็บเล่มที่หก กว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว เก้าจุดหก สันโคน เจ็ดมิลเล่มนี้สันใหญ่น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัม เล่มหนึ่งเล่มสอง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเล่มสาม ห้าร้อยห้าสิบค่ะเล่มสี่ห้าหกนะแม่ค้าราคาห้าร้อยบาทนะคะ เล่มนี้หวานเจี๊ยบอยู่ เพราะว่าเขาเคยเขาเป็นเล่มที่ลงคลิปมาแล้วเนาะแล้วก็บางทีคมมันชนกันนะเวลาเราแบบเก็บอย่างเงี้ยคมมันชนกันมันอาจจะมีสะดุดบ้างนะ ก่อนส่งเดี๋ยวเช็คคมให้อีกทีนะคะ ต่อไปเล่มอะไรต่อต่อไปเล่ม เล่มที่เจ็ดเล่มที่เจ็ดเขาจะเป็นเหล็ก รางรถไฟนะคะเล่มเจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้าเป็นเหล็กรางรถไฟเป็นมีดครัวค่ะเล่มนี้เป็นบางตอนะคะที่เล่มไม่ใหญ่มากนะคะกว้าง สองจุดสี่ ยาว เก้าจุดหนึ่ง สัน ห้าจุดห้า มีน้ำหนักห้าร้อยกรัม เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะเป็นบางตอที่เล่มไม่หนักมากค่ะเพราะว่าบางตอนะของแม่ค้าจะมีตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อยกรัมก็มีนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นเหล็กแบริ่งเนาะ เล่มใหญ่นะคะเล่มเหล็กแบริ่งนะคะเล่มนั้นอ่ะเป็นบางตอที่ไว้สับกระดูกโดยเฉพาะนะคะแต่เล่มนี้เขาไม่หนักมากค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มเบาๆนะคะห้าร้อยกรัมพอดีพอดีค่ะห้าร้อยบาทนะคะต่อไปบางตอเล่มที่แปดค่ะกว้าง สองจุดสี่ ยาว เก้าจุดสอง สันโคนหกมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัม บางตอนะคะก็มีสองเล่มเนาะ บางตอมีสองเล่มเป็นเหล็กรางนะคะแม่ค้าราคาห้าร้อยบาทเนาะทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปเล่มที่ เก้าเล่มที่เก้าเขาจะเป็นทรงทรงมีดแร่แบบนี้นะคะ เหล็กรางรถไฟค่ะกว้าง สองจุดสอง ยาว เก้า นิ้วสันโคนห้ามิลเล่มนี้น้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เป็นทรงนี้เนาะ เป็นมีดครัวนะคะมีดครัวทำครัว ก็มีดครัวมีสามเล่มนะคะเป็นเหล็กรางรถไฟค่ะมีดเหน็บเล็กนะเป็นแบริ่งนะคะ เล่มละห้าร้อยบาทนะคะต่อไปเล่มที่เท่าไหร่อ่ะไปละ ต่อไปเป็นพระก๋อยบ้างพระก๋อยนะคะเป็นเหล็กแหนบนะคะพระก๋อยเหล็กแหนบเนาะอ่ะเก็บก่อน พระก๋อยเหล็กแหนบมีมาสามเล่ม พระก๋อยเหล็กแหนบเขาจะ เป็นก๋อยด้ามยาวกับก๋อยด้ามสั้นนะคะก๋อยด้ามสั้นเนี่ยสามเล่มนี้เขาจะทำมาจากเหล็กแหนบเนาะเหล็กแหนบก็เป็นงานตีร้อนนะคะก็ เป็นมีดการเกษตรนะคะ อ่าพระก๋อยคอจงอางแบบนี้นะเขาเรียกว่าคอจงอางไหมอะเล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สันโคนสี่มิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมด้ามจับของเขาจะเป็นด้ามไม้ประดู่แปดนิ้วนะคะเป็นด้ามสั้นเนาะด้ามแปดนิ้วสำหรับท่านไหนที่ไม่อยากได้ด้ามยาวนะคะ แบบนี้นะเอาไว้เกาะแบบเอาไว้ฟันไม้หรือว่าเกาะกิ่งตองหรือว่า เอาไว้พวก ถางยงถางหญ้าได้อ๋อแต่เล่มนี้ยังไม่ได้เปิดคมนะแม่คะลืมแจ้งนะคะเล่มนี้เนาะยังไม่ได้เปิดคมให้นะคะสำหรับเล่มนี้ เดี๋ยวก่อนส่งไหมคะเปิดคมหวานให้นะคะเล่มที่สิบนะเหล็กแหนบเล่มนี้ไหมคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ดก็จะเป็นก๋อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นก๋อยด้ามยาวนะเล่มนี้กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันโคนห้ามีน้ำหนักห้าร้อยกรัมก๋อยของแม่ค้าจะมีหลายไซส์มากเล็กกว่านี้ก็มีนะเล็กๆ เล็กๆขนาดครึ่งนึงเนี่ยอย่างนี้ก็มีนะคะแต่แม่ค้าไม่ได้เอามานะมันเล็กเกินอ่ะบางทีกลัวลูกค้าไม่สนใจก็เลยเอาเล่มยาวมานิดนึงเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มเล่มเล่มกลางนะคะไม่ได้ยาวมากเนาะ เล่มนี้จะเป็นเล่มกลางนะคะไม่ยาวมากนะคะเพราะว่าแม่ค้าจะมีเล่มใหญ่ก็เอ่อ ความยาวอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วแล้วก็สัน เจ็ดแปด มิลนะคะเล่มนั้นอ่ะเอ่อแม่ค้าขายอยู่ที่เล่มละหกร้อยบาทนะคะก็ไม่ได้เอามาเพราะว่าเขายังไม่เสร็จดีนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจียมั้ง <laughs> ช่างยังไม่ได้เจียยังไม่ได้ใส่ด้ามนะคะแม่ค้าก็เลยไม่ได้เอามาเอาเล่มกลางมาก่อนนะเล่มกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบเล่มที่เบากว่านะคะเบากว่ากระทัดรัดเล็กสำหรับท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กๆไม่ต้องไม่หนักมากเพราะว่าอ่าถ้าเป็นเล่มใหญ่หกร้อยบาทเล่มนั้นเขาจะอยู่ที่อ่า เจ็ดร้อยกรัมนะคะหกถึงเจ็ดร้อยกรัมเลยเนาะเป็นค่อนข้างเล่มใหญ่นะคะเล่มนี้ก็เป็นขนาดกลางแล้วกันนะคะเล่มนี้กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันห้ามิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมด้ามจับเป็นด้ามไม้ไผ่ด้ามไม้ไผ่ตันนะคะก็มีความแข็งแรงมากเนาะด้ามอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว อ่าเล่มกลางแบบนี้ไหมคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าเล่มใหญ่นะหกร้อยบาทจะเป็นเล่ม เล่มน้ำหนักประมาณหกถึงเจ็ดร้อยกรัมนะคะก็ยังไม่เสร็จเนาะไหมคะไม่ได้เอามานะคะเอาเล่มกลางมาก่อนเนาะ ค่ะก่อยแบบนี้ก็จะเอาไว้ ฟันพวกกิ่งมงกิ่งไม้ถางวัชพืชหรือว่าตาม เขาเรียกตามอะไรอะ ที่สูงๆนะคะหรือว่าเกาะกิ่งตองนะคะหรือว่าพวกแบบเครือไม้แบบนี้เนาะถ้าเป็นพระก่อยแบบนี้ก็จะใช้ สะดวกกว่านะคะด้ามจับของเขายาวนะคะ อ่ะไหมคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับด้ามสั้นกับด้ามยาวนะแล้วแต่พี่ๆเลือกนะคะแล้วก็พระก่อยอีกเล่มนึงจะเป็นด้ามเหล็ก ด้ามเหล็กเล่มนี้กว้างสองนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้วสันโคนสี่มีน้ำหนักหกร้อยกรัมด้ามของเขาเป็นด้ามเหล็กด้ามบ้องเนาะด้ามบ้องด้ามเหล็กนะคะก็เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันนะคะเล่มเล่มด้ามเหล็กแบบนี้ไหมคะราคาห้าร้อยบาทนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นกลางเหมือนกันนะรุ่นใหญ่อะเขาก็จะมีเหมือนกันแต่ว่า มันยังไม่เสร็จใหญ่นะคะไหมคะก็เล่มกลางมาก่อนเนาะถ้าเล่มใหญ่แบบนี้ก็อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะถ้าเล่มกลางแบบนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะถ้าพี่ๆสนใจพระก๋อยเหล็กแหนบนะคะเล่มนี้เปิดคมแล้วเล่มนี้เปิดคมแต่ว่าสองเล่มนี้ยังไม่ได้เปิดคมหวานนะคะ เล่มนี้เปิดคมให้ เอ่อด้ามเหล็กแบบนี้ห้าร้อยบาท ไหมอ่าห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็แต่ด้ามไม้สองเล่มนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าพี่ๆสนใจเล่มไหนก็ทักมาได้ ไหมคะมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะที่จริงเขามีเยอะนะเพราะว่าชุดงานเกษตรแบบนี้เขาจะมีค่อนข้างเยอะนะคะทำสต็อกไว้เยอะเนาะแต่ว่าเอามาให้รีวิวให้ลูกค้าดูอย่างละแบบนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถอ่าเลือกเล่มอื่นได้นะคะก็สเปคจะคล้ายๆกันหมดนะคะชุดนี้เป็นชุดงานเกษตรเหล็กรางรถไฟนะคะเหล็กแหนบแล้วก็เหล็กตลับลูกปืนเนาะถ้าพี่ๆสนใจทักมาค่ะที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ